สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะดิฉันพลอากาศตรีหญิงกัญจนาสิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องปัญญาบารมีต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วได้พูดถึงตอนที่พระเจ้าวิเทหราชได้จัดอาวหมงคลแก่มโหสถและนางอมราเทวีอย่างยิ่งใหญ่ และทรงพระราชทานทรัพย์ให้เป็นของขวัญ รวมทั้งชาวบ้านทุกคนก็ให้ของขวัญแก่มโหสถและนางอมราเทวี ข้อความต่อไปมีว่าอย่างไรครับ
ว่าด้วยโจรลักรัตนะสี่คน อยู่มาวันหนึ่ง เสนกะเห็นปุกุสะ กามินทะ และเทวินทะทั้งสามอาจารย์ มาสู่สำนักตน จึงปรึกษาอาจารย์เหล่านั้น กล่าวว่า แน่ผู้เจริญทั้งสาม เราทั้งสี่คนไม่เทียบทันมโหสถผู้บุตรคฤหบดี ก็บัดนี้เข้านำภรรยาผู้ฉลาดนักมาเอง พวกเราพึงทำลายเขาระหว่างพระราชาเสียอย่างไรดี อาจารย์ทั้งสามตอบเสนกะว่า ข้าพเจ้าทั้งสามจะรู้อะไร ขอท่านดำริเถิด เสนกะจึงกล่าวว่า พวกท่านอย่าวิตก เรามีอุบายอยู่อย่างหนึ่ง อาจารย์ทั้งสามถามว่า อุบายอะไรท่านอาจารย์ เสนกะจึงแจ้งว่า เราจะลักพระจุฬามณีของพระราชามา ท่านปุกุสะจงรักสุวรรณมาลามา ท่านกามิทะจงรักคลุมบรรทมกำพลมา ท่านเทวินทะจงรักฉลองพระบาททองคำมา ก็และครั้นลักราชาภรณ์ทั้งสี่อย่างมาได้ฉะนี้แล้ว เราทั้งสี่จงยังราชาภรณ์ทั้งสี่นั้นให้เข้าไปอยู่ในเรือนของมโหสถ เราแม้ทั้งสี่จะลักราชาภรณ์ทั้งสี่มาด้วยอุบายแล้ว แต่นั้นจะให้เข้าไปอยู่ในเรือนมโหสถ ทำมิให้ประชาชนสงสัยพวกเรา อาจารย์ทั้งสามรับว่า อุบายนี้งามนัก เสนกะจึงนำพระจุฬามณีลงไว้ในหม้อเปรียงก่อน แล้วส่งให้ทาสีคนหนึ่ง นำหม้อเปรียงนั้นไป สั่งว่า เจ้าจงนำหม้อเปรียงนี้ไปเร่ขาย อย่าขายให้แก่ชนเหล่าอื่นผู้รับซื้อ ถ้าเมื่อชนในเรือนมโหสถรับซื้อ เจ้าจงให้เปล่าทั้งหม้อ ทาสีก็ไปสู่ประตูเรือนมโหสถร้องขายว่า ท่านทั้งหลายจงซื้อเปรียง ท่านทั้งหลายจงซื้อเปรียง เดินกลับไปกลับมาที่หน้าประตูเรือนนั้น นางอมราเทวียืนอยู่ที่ประตูเห็นกริยาของทาสีนั้น จึงคิดว่า หญิงนี้ไม่ไปอื่น เหตุการณ์จะพึงมีในหญิงนี้ จึงยังทาสีทั้งหลายให้เลี่ยงไป ด้วยสัญญาอันนัดกันไว้ แล้วเรียกทาสีผู้ขายเปรียงนั้นมาว่า มานี่แม่ ฉันจะซื้อเปรียง แล้วให้สัญญาแก่พวกทาสีของตน ในการเมื่อนางขายเปรียงมา ครั้นเมื่อพวกทาสีของตนยังไม่มา จึงให้นางขายเปรียงนั้นไปเรียกมา นางจึงล้วงมือลงในหม้อ พบพระจุฬามณีในนั้น ในการเมื่อนางขายเปรียงนั้นไป พอนางขายเปรียงนั้นกลับมาจึงถามว่า แม่มาแต่สำนักใครนะ นางขายเปรียงนั้นตอบว่า ข้าแต่แม่เจ้า ข้าเป็นทาสีของอาจารย์เสนกะ แต่นั้นนางอมราจึงซักถามชื่อของนาง และของบิดามารดาแห่งนาง ได้รับคำตอบว่าชื่อนู้นชื่อนู้น แล้วถามว่า เปรียงนี้แม่จะขายราคาเท่าไหร่ ได้รับตอบว่า เท่าราคาข้าวสี่ทนาน จึงกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นแม่จงขายแก่ฉัน ก็ได้รับตอบว่า เมื่อแม่เจ้ารับซื้อ จะต้องการอะไรด้วยราคา จงรับไว้ทั้งหม้อไม่คิดราคา ก็ว่า ถ้าเช่นนั้นก็ตกลง แล้วให้นางขายเปรียงนั้นกลับไป ให้บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรถือไว้ มีความว่าเดือนนั้นวันนั้น อาจารย์เสนกะให้ทาสีชื่อนี้ ธิดาของทาสีชื่อนี้ นำพระจุฬามณีของพระราชามาขายไว้ ฝ่ายปุกุสะวางสุวรรณมาลาในผอบ ซึ่งบรรจุดอกมะลิ แล้วปิดสุวรรณมาลานั้นด้วยดอกมะลิแล้วส่งไป ฝ่ายกามินทะวางคลุมบรรทมปัมพลในกระเช้า ซึ่งบรรจุผักและปิดด้วยผักแล้วส่งไป ฝ่ายเทวินทะสอดฉลองพระบาททองคำภายในฟ้อนข้าวเหนียวแล้วส่งไป นางอมรารับสิ่งทั้งปวงนั้นไว้ บันทึกเรื่องไว้โดยนัยยะหนหลัง บอกแก่พระมหาสัตว์แล้วเก็บไว้ ฝ่ายบัณฑิตทั้งสี่นั้นไปสู่ราชสำนักทูลว่า พระองค์ไม่ทรงประดับพระจุฬามณีหรือพระเจ้าข้า พระเจ้าวิเทหราชตรัสว่าจะประดับจงไปนำมา อาจารย์ทั้งสี่นั้นไปดู ไม่เห็นพระจุฬามณีในสถานที่เก็บ และไม่เห็นราชาภรณ์สามอย่างนอกนี้ จึงทูลยุยงว่า ข้าแต่สมุติเทพ ราชาภรณ์ของพระองค์อยู่ในเรือนของมโหสถ มโหสถใช้ราชาภรณ์เอง ก่อนจะเป็นศัตรูต่อพระองค์ ลำดับนั้น คนสอดแนมเนื้อความของมโหสถ นำความมาแจ้งแก่มโหสถ มโหสถได้ฟังคำของพวกสอดแนมเนื้อความ จึงคิดว่าเราจะเฝ้าพระราชาจึงจะรู้เรื่อง จึงไปสู่ที่เฝ้าพระราชา พระราชากริ้วมโหสถไม่ให้มโหสถเห็นพระองค์ด้วยทรงคิดถึงเหตุที่เกิดว่า เราไม่รู้มโหสถจะมาทำไมในที่นี้ มโหสถรู้ว่าพระราชากริ้วจึงกลับบ้านของตน พระราชาตรัสสั่งให้จับมโหสถ ฝ่ายมโหสถบัณฑิตได้ฟังคำของพวกสอดแนมเนื้อความจึงคิดว่าควรเราจะหลบหลีกไป จึงให้สัญญาแก่นางอมรา แล้วแปลงเพศออกจากเมือง ไปสู่ทักขินยวะมัชคาม ทำหม้อเลี้ยงชีพอยู่ณบ้านนั้นเกิดโกลาหลในพระนครว่า มโหสถบัณฑิตหนีไปแล้ว อาจารย์ทั้งสี่มีเสนกะเป็นต้นรู้ว่า มโหสถหนีไปแล้วจึงกล่าวว่า ท่านทั้งหลายอย่าวิตกเราทั้งหลายไม่ใช่บัณฑิตหรือ กล่าวชนี้แล้วไม่ยังกันและกันให้รู้ ส่งบรรณาการไปให้นางอมรา นางอมรารับบรรณาการที่อาจารย์ทั้งสี่ส่งไป แล้วกล่าวว่าจงไปในเวลาโน้นแล้วคิดว่าเราจะให้ทั้งสี่คนมาหาเราได้อาย จึงเรียกเหล่าทาสีมา ให้ขุดหลุมหนึ่งล้อมรั้วที่หลุมนั้นเทคูดกับน้ำลงในหลุมนั้น แล้วให้ปิดแผ่นกระดานยนต์ที่พื้นข้างบนแห่งหลุมคูด ปกปิดด้วยเสื่อลำแพนมีลิ่มสลักสองข้างแล้วแต่งเคหสถานให้ห้อยบุปชาติเป็นต้น ให้เป็นเหมือนหน้ารื่นรมย์ให้ตั้งน้ำไว้ ยังสิ่งทั้งปวงให้แล้วเสร็จเวลาค่ำวันนั้น เสนกะแต่งตัว กินโภชนาหารมีรสเลิศต่างๆ แล้วไปสู่เรือนมโหสถ ยืนอยู่แทบประตูให้แจ้งการที่ตนมายังคนรักษาให้บอกนางอมรา นางอมราได้ฟังคำแห่งเสนกะนั้นจึงกล่าวว่ามาเถิด เสนกะก็ไปยืนอยู่ใกล้นางอมรา นางอมราจึงกล่าวอย่างนี้กับเสนกะว่า ข้าพเจ้าตกอยู่ในอำนาจของท่านในบัดนี้แล้ว การไม่อาบน้ำและนอนไม่ควร ท่านจงไปอาบน้ำหอมนี้เสียก่อนจึงมา เสนกะรับคำแล้วไปเหยียบแผ่นกระดานจากอาบ นางอมราทำเป็นเหมือนรดน้ำให้ ในการเมื่อเสนกะขึ้นยืนบนแผ่นกระดาน นางเหยียบที่แผ่นกระดานกล ยังเสนกะให้ตกลงในหลุมคูด นางยังปุกุสะ ผู้แต่งกายกินโภชนะเลิศแล้วมาในเวลาเย็นให้ตกในหลุมคูดนั้น ปุกุสะเมื่อถูกเสนกะเข้าจึงถามเสนกะว่าท่านเป็นคนหรือ ก็ได้รับตอบว่ากันเป็นอาจารย์เสนกะ ฝ่ายเสนกะก็ถามปุกุสะว่า ก็ท่านเล่าเป็นคนหรือก็ได้รับตอบว่ากันเป็นอาจารย์ปุกุสะ นางอมรายังกามินทะและเทวินทะ ทั้งสองผู้มาตามๆกันให้ตกลงในหลุมคูดโดยทำนองนั้นเหมือนกัน อาจารย์ทั้งสี่คนนั้น ยืนอยู่ในหลุมคูถเพียงท้อง ศีรษะโดนกันและกัน ต่างถามกันว่านั่นใครนั่นใคร ลำดับนั้นเสนกะบอกว่า กัน ครั้นทั้งสามอาจารย์ถามว่าจะทำอย่างไรกัน ท่านอาจารย์เสนกะจึงห้ามว่าท่านทั้งหลายอย่าอึงไป ตั้งแต่นี้ไปความอายจะมีแก่พวกเรา บัณฑิตทั้งสี่คนอยู่ในหลุมคูถตลอดคืน นางอมรายังอาจารย์ทั้งสี่คน ให้ตกลงในหลุมคูถอันสกปรกน่าเกลียดอย่างนี้ ครั้นรุ่งสว่างให้ทั้งสี่คนนั้นจับเชือกสาวขึ้นมาจากหลุมคูถนั้น ให้อาบน้ำพลัน ให้เอามีดโกนโกนผมและหนวดของทั้งสี่อาจารย์นั้นให้โล้น แล้วให้สีด้วยแผ่นอิฐ จนเลือดออกซิบซิบ แล้วให้เอาข้าวสารหนึ่งทนานให้ชุ่มด้วยน้ำตำให้ละเอียด บรรจุในภาชนะ กวนให้เป็นเหมือนข้าวยาคูเป็นอันมาก ให้ทาให้ทั่วทั้งตัวของอาจารย์ทั้งสี่ ตั้งแต่ศีรษะ แล้วให้เอานุ่นย่อยๆโรยลงให้ทั่วตัวตั้งแต่ศีรษะ ให้ทั้งสี่คนถึงความลำบากมาก ให้นอนในกระชุกรุเสื่อลำแพน ปิดผูกพันด้วยเชือกให้แน่น ประทับตรา แล้วให้นำรัตนะสี่อย่างกับอาจารย์ทั้งสี่ ไปเฝ้าพระเจ้าวิเทหราช ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนหนึ่งแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพขอพระองค์ทรงรับบรรณาการทั้งหลาย กราบทูลชนี้แล้ว ให้วางเสื่อลำแพนทั้งสี่แทบพระบาทมูลแห่งพระราชา ลำดับนั้น พระราชาให้เปิดเสื่อลำแพนนั้นออกทอดพระเนตรเห็นบัณฑิตทั้งสี่มีเสนกะเป็นต้น เหมือนกับวานรเผือกก็ทรงดุษณีภาพ ฝ่ายมหาชนเห็นอาจารย์ทั้งสี่นั้นก็พูดกันว่า โอ วานรเผือกงามมากๆเราทั้งหลายไม่เคยเห็นมาได้เห็น แล้วพากันสวนเฮฮาใหญ่ อาจารย์ทั้งสี่ได้ความอายมาก ลำดับนั้นนางอมราถวายรัตนะสี่อย่างกับอาจารย์ทั้งสี่แด่พระราชา เมื่อจะประกาศความที่มโหสถ สามีของตนไม่มีความผิดจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ มโหสถบัณฑิตไม่ได้เป็นโจร แต่อาจารย์ทั้งสี่ของพระองค์เป็นโจร คือเสนกะลักพระจุลามณีของพระองค์ ปุกุสะลักสุวรรณมาลา กามินทะลักคลุมบรรทมกำพล เทวันทะลักฉลองพระบาททองคำ รัตนะทั้งสี่อย่างนี้ อันอาจารย์ทั้งสี่ ให้ทาสีชื่อนี้ เป็นลูกสาวของทาสีชื่อนี้ส่งไปขายให้ข้าพระบาทในวันนั้นเดือนนั้น ขอพระองค์ทอดพระเนตรหนังสือบันทึกสำคัญนี้ แล้วทรงรับไว้เป็นของหลวง และจงทรงรับโจรและรัตนะเหล่านี้ไว้ ยังชนทั้งสี่ให้ถึงมหาวิปการอย่างนี้ แล้วถวายบังคมลากลับบ้าน ลำดับนั้นพระราชาไม่ได้ตรัสอะไรอะไรกับชนเหล่านั้นเพราะทรงรังเกียจในพระโพธิสัตว์เพราะพระโพธิสัตว์หนีไปเสียแล้ว และเพราะไม่มีชนเหล่าอื่นเป็นมนตรีผู้บัณฑิต ตรัสสั่งแต่ว่าท่านทั้งสี่จงอาบน้ำ กลับไปเคหสถานของตน จบโจรลักรัตนะสี่คน ว่าด้วยปัญหาของเทวดาณกาลครั้งนั้นเทวดาผู้สิงสถิตอยู่ที่เศวตฉัตรแห่งบรมกษัตริย์ ไม่ได้สดับธรรมเทศนาแห่งพระโพธิสัตว์ จึงพิจารณาดูก็ทราบเหตุนั้น จึงคิดว่าเราจะทำให้พระโพธิสัตว์ได้กลับมาอยู่บ้านตามเดิม ครั้นเวลาราตรีจึงแหวกกัมพูฉัตรออกมา ถามปัญหาพระเจ้าวิเทหราชสี่ข้อมีคำว่าหันติหัตเทหิปาเทหิเป็นต้นซึ่งเป็นปัญหาของเทวดา ถามในจตุกานิบาต พระราชาได้ทรงสดับเทวปัญหานั้นยังไม่ทรงทราบ จึงตรัสตอบเทวดานั้นว่าข้าพเจ้ายังไม่รู้ จะถามบัณฑิตอื่นๆก่อน แล้วตรัสขอเทพบริหารอย่าให้ต้องเทวทัณฑ์สักวันหนึ่ง ครั้นรุ่งขึ้นจึงตรัสเรียกบัณฑิตทั้งสี่คนมาเฝ้า ครั้นอาจารย์ทั้งสี่ทูลว่า พวกตนศีรษะโล้นด้วยคมมิดโกนเดินตามถนนมีความอาย จึงโปรดให้ส่งนาริกปัฏ ผืนผ้าทำรูปดุจทนานไปพระราชทาน ให้เอานาริกปัฏนั้นๆสวมศีรษะมาเฝ้า ได้ยินว่านาริกปัฏเกิดขึ้นแต่กาลนั้นมาจนบัดนี้ อาจารย์ทั้งสี่ก็มาเข้าเฝ้า นั่งณอาสนะที่ปูลาดไว้ ลำดับนั้นพระราชาตรัสว่าท่านอาจารย์เสนกะ คืนวันนี้เทวดาผู้สิงอยู่ณเศวตฉัตรถามปัญหาเราสี่ข้อเราขอผัดว่ายังไม่รู้ จะถามพวกท่านดูก่อน ท่านเสนกะจงกล่าวปัญหานั้นแก่เรา ตรัสฉะนี้แล้วจึงถามปัญหาเป็นปฐมว่า บุคคลประหารร่างกายผู้อื่นด้วยมือทั้งสองหรือด้วยเท้าทั้งสองแล้วเอามือประหารปากผู้อื่น บุคคลนั้นกลับเป็นที่รักแห่งผู้ต้องประหารเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงเห็นว่าผู้เป็นที่รักนั้นได้แก่ใคร เสนกะได้ฟังเทศปัญหานั้นก็ไม่รู้ความ บ่นปัญหานั้นนั้นว่า ใครประหารอะไรอะไร และไม่เห็นที่สุดและเงื่อนแห่งเทศปัญหานั้น แม้อาจารย์อีกสามคนก็หมดความคิด พระราชาทรงวิปฏิสาร ครั้นในส่วนแห่งราตรี เทวดาถามอีกว่า ทรงทราบปัญหาแล้วหรือ ก็ตรัสตอบว่า ข้าพเจ้าได้ถามบัณฑิตทั้งสี่แล้ว เขาก็ไม่รู้ เทวดาจึงกล่าวขู่พระราชาว่า อาจารย์ทั้งสี่นั้นจะรู้อะไร เว้นมโหสถบัณฑิตเสีย ใครๆอื่นจะสามารถกล่าวแก้ปัญหาเหล่านั้นย่อมไม่มี ถ้าพระองค์ให้เรียกมโหสถมา ให้กล่าวแก้ปัญหานั้น นั่นแหละจะเป็นการดี ถ้าไม่เรียกมโหสถมา ให้กล่าวแก้ปัญหาเหล่านั้น ข้าพเจ้าจะทำลายเศียรของพระองค์ ด้วยค้อนเหล็กอันลุกโพลงนี้ กล่าวขู่ชนี้ แล้วทูลเตือนว่า แน่มหาราช เมื่อต้องการไฟ ไม่ควรจะเป่าหิ่งห้อย หรือเมื่อต้องการน้ำนม ไม่ควรจะรีดเขาโค ทัดคัจโชปนกะปัญหา ในปัญจกนิบาตนี้มากล่าวคาถาว่า ใครเล่าเมื่อไฟลุกโพลงมีอยู่ ยังเที่ยวหาไฟอีก โดยไม่ใช่เหตุ บุคคลเห็นหิ่งห้อยในราตรีก็สำคัญว่าไฟ เอาจุนโคไมอันละเอียด หรือหญ้าทำเชื้อบนหิ่งห้อย แล้วเอามือสีให้เกิดไฟ ก็ไม่สามารถให้ไฟลุกโพลง ด้วยสำคัญวิปริตฉันใด คนอันธพาลดุจคนใบ้ แม้แสวงหาสิ่งที่ต้องประสงค์โดยไม่ใช่อุบาย ก็ไม่ได้สิ่งที่ต้องประสงค์นั้นฉันนั้น นมโคไม่มีที่เขาโค บุคคลรีดนมโคที่เขาโค ก็ไม่ได้นมโคฉันใด บุคคลแสวงหาสิ่งที่ต้องการ ในที่ไม่ใช่ที่จะหาได้ ก็ไม่ได้สิ่งที่ต้องการฉันนั้น ชนทั้งหลายรู้ถึงสิ่งที่ต้องการด้วยอุบายต่างๆ พระเจ้าแผ่นดินทั้งหลาย ครองแผ่นดินอันชื่อพสุนธร เพราะทรงไว้ซึ่งรัตนะคือแก้ว ก็ด้วยนิคหะเหล่าอมิตร ปักกหะเหล่ามิตร ได้เหล่าอมาตย์ มีเสนีเป็นประมุข และความแนะนำของอมาตย์ผู้คุ้นเคย เป็นที่รักที่เจริญใจ เทวดากล่าวขู่พระราชาว่า ชนทั้งหลายเช่นกับพระองค์ ในเมื่อไฟมีอยู่แท้ ก็หาเป่าหิ่งห้อยไม่ ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ก็พระองค์ตรัสถามอาจารย์ทั้งสี่มีเสนกะเป็นต้น ก็เป็นเหมือนครั้นเมื่อไฟมีอยู่ ทรงเป่าหิ่งห้อย เหมือนคนที่ทิ้งตราชูเสีย แล้วชั่งด้วยมือ และเหมือนเมื่อต้องการน้ำนม ก็รีดเอาแต่เขาโคฉะนั้น อาจารย์ทั้งสี่เหล่านั้นจะรู้อะไร เพราะเขาเหล่านั้นเช่นกับหิ่งห้อย มโหสถบัณฑิตเช่นกับกองเพลิงใหญ่ ย่อมรุ่งโรจน์ด้วยปัญญา ขอพระองค์โปรดให้หามโหสถมาตรัสถามเถิด เมื่อพระองค์ไม่ทรงทราบปัญหาเหล่านี้ พระชนชีพของพระองค์จะไม่มี ทูลคุกคามชนี้แล้วก็อันตรธานหายไป จบปัญหาหิ่งห้อย พระราชาถูกมรณภัยคุกคาม รุ่งขึ้นให้เรียกอำมาตย์สี่คนมาตรัสสั่งว่า ท่านทั้งสี่จงขึ้นรถสี่คัน ออกจากประตูเมืองทั้งสี่ประตู ค้นหามโหสถบุตรเราอยู่ที่ใด จงทำสักการะแก่เธอในที่นั้น แล้วนำตัวมาโดยเร็ว อำมาตย์ทั้งสี่คน ออกทางประตูคนละประตู อำมาตย์สามคนไม่พบมโหสถบัณฑิต แต่อำมาตย์คนหนึ่ง ออกทางประตูด้านทิศทักษิณ พบพระมหาสัตว์ที่บ้านทักขินยวะมัชคาม ขนดินเหนียวมา มีร่างกายเปื้อนดินเหนียว นั่งบนตั่งใบไม้ หมุนจักรในสำนักอาจารย์ ปั้นดินเหนียวเป็นปั้นๆ บริโภคข้าวเหนียวไม่มีแกง ถามว่าก็เหตุไรมโหสถจึงทำการอย่างนี้ แก้ว่า ได้ยินว่าพระราชาทรงรังเกียจว่ามโหสถบัณฑิตจะชิงราชสมบัติของพระองค์โดยไม่สงสัย มโหสถคิดว่าเมื่อพระราชาทรงทราบว่ามโหสถเลี้ยงชีพอยู่ด้วยการทำหม้อขาย ก็จะทรงหายรังเกียจจึงได้ทำอย่างนี้ มโหสถเห็นอำมาตย์ก็รู้ว่าจะมาหาตน จึงดำริว่าวันนี้ยศของเราจะมีเป็นปกติอีก เราจักบริโภคโภชนาหารมีรสเลิศต่างๆ ที่นางอมราเทวีจัดไว้รับ คิดฉะนี้จึงทิ้งก้อนข้าวที่ถือไว้ ลุกขึ้นบ้วนปาก อำมาตย์นั้นเข้าไปหามโหสถในขณะนั้น แต่อำมาตย์คนนั้นเป็นฝักฝ่ายเสนกะ เพราะฉะนั้นเมื่อจะสืบต่อข้อความที่เสนกะกล่าวแต่หนหลังว่าทรัพย์ประเสริฐกว่าปัญญานั้น จึงกล่าวว่า แน่ท่านบัณฑิต คำของอาจารย์เสนกะเป็นจริง ในเมื่อยศของท่านเสื่อม ท่านเป็นผู้มีปัญญามากถึงปานนี้ ก็ไม่สามารถจะเป็นที่พึ่งแก่ท่าน บัดนี้ท่านมีร่างกายเปรอะเปื้อนด้วยดินเหนียว นั่งที่ตั่งใบไม้ กินข้าวเห็นปานนี้ กล่าวชนี้แล้ว ได้กล่าวคาถาที่หนึ่ง ในภูริปัญหา ในทัศนิบาตนี้ว่า ได้ยินว่าคำที่อาจารย์เสนกะกล่าวเป็นของจริง แม้ท่านจะมีปัญญาดุจแผ่นดิน มีสิริ มีความเพียร และมีความคิดเช่นนั้น ยังไม่ป้องกันความที่ท่านเข้าถึงอำนาจของความพินาศได้ ท่านจึงต้องกินอาหารไม่มีแกง ลำดับนั้นพระมหาสัตว์กล่าวตอบอำมาตย์นั้นว่าแน่อันธพาล เราประสงค์จะทำยศนั้นให้เป็นปกติด้วยปัญญาของตนอีก จึงได้ทำอย่างนี้ แล้วกล่าวสองคาถานี้ว่า เรายังความสุขให้เจริญด้วยความทุกข์ เมื่อพิจารณาการและไม่ใช่การก็หลบซ่อนอยู่เปิดช่อง คิดทำให้เป็นประโยชน์แก่ตน ด้วยเหตุนั้นเราจึงยินดีด้วยการบริโภคข้าวเหนียว ก็เรารู้จักการเพื่อองอาจ ทำความเพียรยังยศของตนให้เจริญอีก ด้วยความคิดของตนองอาจอยู่ ดุจความองอาจแห่งราชสีห์ที่พื้นมโนศิลาฉะนั้น ท่านจะเห็นเราด้วยความสำเร็จนั้นอีก ลำดับนั้น อำมาตย์กล่าวกับมโหสถว่าแน่พ่อบัณฑิต เทวดาผู้สิงอยู่ณเศวตฉัตรถามปัญหาพระราชา พระราชาตรัสถามบัณฑิตทั้งสี่ ในสี่คนนั้นแม้คนหนึ่งก็ไม่อาจแก้ปัญหาได้เพราะเหตุนั้นพระราชาจึงดำรัสสั่งให้ข้าพเจ้ามาหาท่าน พระมหาสัตว์จึงกล่าวสรรเสริญอานุภาพแห่งปัญญาว่า เมื่อเป็นเช่นนี้ ท่านจงเห็นอานุภาพแห่งปัญญาของตน เพราะว่าอิสริยยศย่อมไม่เป็นที่พึ่งในการเห็นปานดังนี้ บุคคลผู้บริบูรณ์ด้วยปัญญาเท่านั้นย่อมเป็นที่พึ่งได้ อำมาตย์ได้รับพระราชบัญชามาว่า จงให้มโหสถบัณฑิตอาบน้ำนุ่งห่มในที่ที่พบทีเดียวแล้วนำมา ก็ได้ทำตามรับสั่งแล้วให้กหาปณะพันหนึ่งและผ้าสำรับหนึ่งซึ่งเป็นของพระราชทานแก่พระมหาสัตว์ ได้ยินว่าช่างหม้อเกิดกลัวขึ้นเองด้วยคิดเห็นว่า เราใช้สอยมโหสถผู้เป็นราชบัณฑิต พระมหาสัตว์เห็นกริยาแห่งช่างหม้อจึงพูดเอาใจว่า อย่ากลัวเลยท่านอาจารย์ท่านเป็นผู้มีอุปการะแก่ข้าพเจ้ามาก กล่าวชนี้แล้ว ให้กหาปณะพันหนึ่งแก่ช่างหม้อ แล้วนั่งไปในรถทั้งตัวเปื้อนดินเหนียวเข้าไปสู่พระนคร อำมาตย์ให้ทูลข่าวการมาของมโหสถแด่พระราชา รับสั่งถามว่า ท่านพบมโหสถที่ไหนจึงกราบทูลว่า มโหสถทำหม้อขายเลี้ยงชีพอยู่ณบ้านทักขินยวะมัชคาม ทราบว่ามีรับสั่งให้มาเฝ้าก็ยังหาอาบน้ำไม่มีร่างกายเปื้อนดินเหนียวมาทีเดียว พระเจ้าวิเทหราชทรงดำริว่า ถ้ามโหสถเป็นศัตรูของเรา จะพึงเที่ยวอยู่ด้วยธรรมอิสริยศักดิ์ มโหสถนี้หาได้เป็นศัตรูของเราไม่ ทรงดำริชนี้แล้วตรัสสั่งว่า ท่านจงบอกแก่มโหสถบุตรของเราว่า จงไปเรือนของตนอาบน้ำตกแต่งกาย แล้วมาตามทำนองเกียรติศักดิ์ที่เราให้ มโหสถได้สดับพระราชกระแสก็ทำอย่างนั้นแล้วมาเฝ้า ได้พระราชานุญาตให้เข้าเฝ้าแล้ว ก็ตรงเข้าไปถวายบังคมพระราชา แล้วได้ยืนอยู่ณที่ควรแห่งหนึ่ง พระเจ้าวิเทหราชทรงปฏิสันถานมโหสถบัณฑิต เมื่อจะทรงทดลองมโหสถบัณฑิตจึงตรัสคาถานี้ว่า ก็คนพวกหนึ่งไม่ทำความชั่วด้วยคิดว่าเราสบายอยู่แล้ว คนอีกพวกหนึ่งไม่ทำเพราะเกรงเกี่ยวข้องด้วยความติเตียน ก็เจ้าเป็นผู้สามารถมีความคิดเต็มเปี่ยมเหตุไรจึงไม่ทำความทุกข์แก่เรา ลำดับนั้นพระโพธิสัตว์กราบทูลพระราชาว่า บัณฑิตทั้งหลายไม่ประพฤติความชั่วเพราะเหตุแห่งความสุขของตน อันความทุกข์กระทบแล้ว แม้พระราชสมบัติก็สงบย่อมไม่ละธรรมเพราะรักและเพราะชัง พระราชาเมื่อจะตัดภติยมายาเพื่อทดลองมโหสถอีกจึงตรัสคาถานี้ว่า บุคคลพึงถอนตนที่ต่ำช้าด้วยเพศที่อ่อนหรือทารุณ อย่างใดอย่างหนึ่งก่อนภายหลังจึงประพฤติธรรมก็ได้มิใช่หรือ ลำดับนั้น พระมหาสัตว์เมื่อจะทรงอุปมาด้วยต้นไม้แด่พระราชาจึงกล่าวคาถานี้ว่า บุคคลนั่งหรือนอนที่ร่มเงาของต้นไม้ใด ไม่พึงหักรานกิ่งของต้นไม้นั้น เพราะผู้ประทุษร้ายมิตรเป็นผู้ชั่วช้า ก็แลครั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว เมื่อจะแสดงความที่ตนไม่ใช่ผู้ประทุษร้ายมิตรแม้ในที่ทั้งปวงว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ถ้าว่าบุคคลหักกิ่งต้นไม้ที่ตนได้บริโภคชื่อว่าเป็นผู้ประทุษร้ายมิตรไซ จะกล่าวไปทำไม บุคคลผู้นี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้ฆ่ามนุษย์ บิดาของข้าพระองค์ พระองค์ให้ดำรงอยู่ในอิสริยยศโอฬาร และข้าพระองค์ พระองค์ก็ทรงอนุเคราะห์ด้วยการอนุเคราะห์มาก เมื่อข้าพระองค์ทำร้ายในพระองค์จะไม่พึงชื่อว่าเป็นผู้ประทุษร้ายมิตรได้อย่างไร และเมื่อจะทูลท้วงโทษแห่งพระราชาจึงตรัสคาถาว่า นรชนรู้แจ้งซึ่งธรรมแต่ผู้ใด และสัตบุรุษเหล่าใดบรรเทาเสียซึ่งความสงสัยอันเกิดขึ้นแก่นรชนนั้น กริยาของท่านผู้นั้นเป็นดังเกาะและเป็นที่พึ่งของนรชนนั้น ผู้มีปัญญาไม่พึงยังไมตรีกับผู้นั้นให้เสื่อมสิ้นไป คาถานั้นมีเนื้อความว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า บุรุษพึงรู้ธรรม คือเหตุแม้มีประมาณน้อย แต่สำนักของอาจารย์ใด และสัตบุรุษเหล่าใดบรรเทาเสียซึ่งความสงสัยอันเกิดขึ้นแก่นรชนนั้น การกระทำของท่านผู้นั้นเป็นดังเกาะและเป็นที่พึ่ง เพราะอัตถะว่าเป็นที่พึ่งของนรชนนั้น บัณฑิตไม่พึงละ คือ ไม่พึงยังมิตรภาพกับอาจารย์เช่นนั้นให้พินาศ บัดนี้ เมื่อจะถวายโอวาทพระราชา มโหสถบัณฑิตจึงกล่าวสองคาถานี้ว่า คฤหัสถ์บริโภคกามเป็นคนเกียจคร้านไม่ดี บรรพชิตเป็นผู้ไม่สำรวมแล้วไม่ดี พระราชาผู้ไม่ทรงพิจารณาก่อนจึงทรงราชกิจไม่ดี ความโกรธของบัณฑิตผู้มักโกรธไม่ดี กษัตริย์ควรทรงพิจารณาก่อนทรงราชกิจ พระเจ้าแห่งทิศไม่ทรงพิจารณาก่อนไม่พึงทรงราชกิจ ยศและเกียรติย่อมเจริญแก่พระราชาผู้ทรงพิจารณาก่อน จึงทรงบำเพ็ญราชกรณียกิจเป็นปกติ จบ ภูริปัญหา